เอาละครับ ก็กล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel REBYU Channel นะครับ กับเกม Genshin Impact นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ มีในเรื่องของการ spoil patch ที่ หนึ่งจุดหก กันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูคร่าวๆกันนะครับ ว่าตอนนี้ในเรื่องของ patch ที่หลุดออกมาคร่าวๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างทำนองไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูพร้อมกันเลย แล้วก่อนอื่นนะครับ ต้องขอเตือนไว้ด้วยนะครับ ว่าใครที่ยังไม่อยากรู้ spoil เกี่ยวกับ patch ของ หนึ่งจุดหก นะครับ หรือว่าข่าวสารในอนาคตนะฮะ ซึ่งมันอาจจะออกมาจริงๆก็ได้หรือไม่ออกมาจริงๆก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรยืนยันนะครับ เพราะว่าไม่ได้มาจากทางมิโฮโยะโดยตรงนะฮะ ฉะนั้นนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปลองดูหลุด leak ของ หนึ่งจุดหก พร้อมกันเลยนะครับ let's go โดยที่เราจะมาพูดถึงเรื่องแรกนะครับ คือเรื่องของ skin นะฮะ skin เนี่ยจะมีการนำเข้ามาใน patch หนึ่งจุดหก นะครับ นั่นซึ่งตอนนี้เนี่ยมีในเรื่องของจีนนะครับ แล้วก็บาบาร่านะฮะ ส่วนในเรื่องของบาบาร่าเนี่ยทาง Twitter จาก Project Celestia เนี่ยนะครับเขาก็ได้ลงข้อมูลเอาไว้อยู่เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาลงมาล่าสุดเนี่ยเป็นในเรื่องของสกินบาบาร่าที่เป็นแบบโมเดลลงสีอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่ตัว skin เนี่ยอาจจะเข้ามาใน patch หนึ่งจุดหก นั่นเอง ถัดมานะครับเรามาพูดถึงในเรื่องของ character ห้าดาวใหม่กันหน่อยนะครับ นั่นก็คือพ่อหนุ่มที่มีชื่อว่าคาซึฮะนะ มองยังไงก็เหมือนพี่ชายของเรานะครับ ที่มีความเป็นซามูไรนะครับ เท่มากเลยครับ บอกไว้เลยว่าเท่จัดๆเลยตัวนี้นะฮะ แล้วก็เป็นในเรื่องของธาตุลมด้วยนะครับสำหรับวิชั่นเป็นธาตุลมนะครับ แต่ตอนแรกเนี่ยทางด้านของทีมสีชุดเนี่ยดูออกมาเป็นธาตุไฟนะ แต่ว่าเป็นธาตุลมนะ อย่าลืมว่าเป็นธาตุลม แล้วก็ใช้ในเรื่องของดาบเล็กนะฮะ เดี๋ยวเราไปลองดูในด้านของการ movement นะครับ ถัดมานะครับเป็นในเรื่องของอาวุธใหม่ของฝั่งศัตรูนะครับ ไม่ใช่ฝั่งเรานะ เป็นซามูไรโรนิน crossbow นะครับ ซึ่งเป็นน่าจะเป็นอาวุธของเจ้าพวกอ่ามอนตัวใหม่นะครับ ที่จะใช้กันนะฮะ ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ เป็นเหมือนหน้าไม้นะฮะ ซึ่งมีความค่อนข้างจะเท่นะ แต่ว่าสีมันดูตุ่นๆไปหน่อย เมื่อมีอาวุธมาก็ต้องมีตัวตามมาด้วยนะครับ นั่นก็คือซามูไรไครากินะครับ กับซามูไรโรนินนะฮะ ซึ่งทั้งสองซามูไรเนี่ยเป็นซามูไรที่ออกแบบมาได้เท่จัดๆเลยนะครับ เป็นดูมีความเป็นซามูไรญี่ปุ่นมากเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ ถัดมานะครับเป็นในเรื่องของอาวุธสี่ดาวของฟิสนะฮะ ดูยังไงก็มีความเป็นฟิสนะครับ ซึ่งมีความสวยงามมากเลยทีเดียวนะฮะ ถัดมานะครับก็เป็นอาวุธสี่ดาวเหมือนกันนะครับ มีชื่อว่า Dodoco Tail นะครับ เอ่อเหมือนจะมีความเกี่ยวข้องกับอีเวนต์ Rudy Harpastum ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอีเวนต์ของฝั่ง Mondstadt นะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปลองดูนะครับว่าเจ้าสมุดตัวนี้ว่าจะแจกหรือว่าจะให้แลกมาเป็นแบบไหนนะครับ ถัดมานะครับเป็นในเรื่องของระบบของเรือนะฮะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะมีเจ้าเรือลำนี้เนี่ยคนละลำเลยนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นในเรื่องของ เตรียมตัวที่จะไปอินาซึมะแล้วหรือยังอันนี้ต้องรอลุ้นนะครับ ว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับ แต่เท่าที่เคยเห็นมาคร่าวๆเนี่ยจะดูเหมือนให้เป็นไปเป็นเกาะๆไปนะครับ เกาะเล็กๆนะฮะไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราต้องลองดูกันนะครับ ว่าจะมีอะไรเกี่ยวกับเรือนี้เพิ่มเติมไหมในภายภาคหน้านะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับที่เราจะไม่พูดถึงเลยไม่ได้นะครับ นั่นก็คือน้องเคอร์ชิงนะครับจะมีเนื้อเรื่องเพิ่มเติมนะครับในเกม ของ patch หน้านะครับในเทศกาลของ Moon Chase นะครับซึ่งเทศกาล Moon Chase เนี่ยเป็นเหมือนเทศกาลของทางหลี่เย่นะฮะเดี๋ยวเราไปลองดูพร้อมๆกันนะครับว่าเนื้อเรื่องของน้องเนี่ยจะมีมาเยอะไหมนะครับหรือว่าจะมีสั้นกุดๆเหมือนในช่วงแรกนะฮะและนี่ก็เป็นสรุปคร่าวๆนะครับใน การหลุด leak ของ patch หนึ่งจุดหก นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูพร้อมกันนะครับว่าที่หลุดออกมาเนี่ยจะมีอันไหนใช่และไม่ใช่บ้างนะครับแล้วก็ไปรอลุ้นกันในเกมนะครับในอีกประมาณสักเดือนหน้าได้ไหมนะครับอาจจะขึ้น patch หนึ่งจุดหก แล้วนะครับก็ขอให้สนุกกับเกมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม